โอ้ อย่างกับหน้าฝนเลยนะฮะ เดือนธันวานะครับเดือน12วันนี้ วันที่15เดือน12ถือว่าหนักนะฮะวันนี้ อากาศก็วันนี้รู้สึกว่าร้อนๆหน่อยเนาะ2 วันละ ร้อนมา 2-3 วันแล้วนะฮะ
เราก็มันกินนี้
เกิดเหตุชุลมุนว่ะ รถล้มว่ะ เห็นเกิดเหตุชุลมุนว่ะรถล้ม นี่ ชนรถกันเองล้ม เราขึ้นมา รถล้ม
ไปเอากล้วยพุทธเนี่ย
ฮะ
ไปเอากล้วยให้แม่ดู ตอนแรกตรงนี้ไม่เป็นไรฝั่งนู้นลิงโคตรแรง
ยังไง เอาแล้วตรงนู้นฝนตก รินเม็ดไม่เข้าใจ
เทียบกันช็อตต่อช็อตนะฮะก็ ยาวกว่ากันเยอะเลยนะฮะ ระหว่างหูน็อตนะครับ เพลานะฮะตรงนี้นะครับตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ ตรงนี้นะฮะ วัดให้ดูเลยนะฮะ นี่เลยนะครับผม ใช่ไหมตาล หูน็อตนะครับของอามย่นนะครับ ลึกเข้ามามากนะครับสำหรับอาร์มเดินนะครับก็ ถอยหลังไปเยอะเลยนะฮะ ตาลจับให้หน่อยดิ จับหน่อย เดี๋ยวเอามือตรงนี้ออก พอ วัดให้ดูวัดให้น้องๆก็ดูหน่อย ก็ลงข้างล่างนิดหนึ่งนี่เห็นไหมฮะ จากตรงนี้มาตรงนี้นะครับนี้ มาอยู่แค่ตรงนี้นะฮะ นี้อันนี้โอ้เยอะเลยนะครับ อ่ะใส่ของเราไป สมัยแต่ก่อนนะครับสมัยผมวัยรุ่นนะฮะ ยุคนั้นเป็นยุค 90 นะฮะ ถ้าจะแต่งใส่อาร์มย่นก็ไม่มีอาร์มแบบนี้
เจีย ต้องเจียว
ต้องเจียนะครับต้องเจียตรงนี้ แล้วก็เป็นสวิงอาร์มเดิมนะครับก็ต้องเจียนะฮะ เจียเข้ามานะครับก็ได้สักประมาณถ้าเป็นอาร์มแบบนี้ก็ได้ประมาณสักครึ่งนิ้วนะฮะ สักครึ่งนิ้วถ้าเป็นอาร์มกล่องก็เคลียร์ได้เยอะนะฮะโอ้เรียกได้ว่าย่นกันสุดๆนะครับสับโดดสับโดดนะฮะ ตรงไหมตาล
เอาตรงเลยครับ
ไหนดูหน่อยดิ โอเค ไหนลองขันดูดิ ขันดูอีกทีหนึ่งจะรู้ว่าตรงหรือไม่ตรง เพราะว่าเมื่อกี้หางไอ้ อาร์มมันยังไม่ไอ้นั้นเนาะ
ใช่
17ที่นแหวนมาเปลี่ยนให้หน่อย
ทำไม ไม่เอาสายรัดไว้เหมือนอันนั้น
ฮะ เออ
สายรัดไว้ไว้ก็อยู่
เออ ใช่ครับทำกันครับ เดี๋ยวทำ
เยอะไหม
เยอะเลยครับ
ฮะ
เยอะอยู่
เยอะไหม ไหนดูหน่อยดิ
อันนี้ครับยังไม่ชิดกันครับ
เดี๋ยวลองดู อาจต้องได้รอง
เป็นไรกัน
ต้องรองแหวนหน่อยละมั้ง
เป็นไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดูดิ ไหนดูก่อนนะ เดี๋ยว ตันหมุนร้อยหน่อย เดี๋ยว นี่ด้านใน รองแหวนตัวหนึ่งนะฮะ อย่างนี้ตัน ด้านในเลย นั่นแหละ มีการรองแหวนนะครับ ตัวหนึ่งนะฮะ โอเคโตมากไหม ไม่เยอะเลยว่ะเดี๋ยวต้อง
พอนี่เหรอ
ทั้ง โอ้ เดี๋ยวตาลองใส่น็อตนี่เข้าไปดิ มันจะ เดี๋ยวลองขันดูก่อน มีการแก้ไขกันอีกแน่นอนเลยนี่19แล้วลูกพี่เป็น19แล้ว17ไม่ค่อยไว้ใจ อ๋อถอดออกมา เอาใหม่ไปเกียร์ฝั่งนู้นอีกนิดหนึ่ง ดูน็อตดูก่อน มา เอาบูทนั้นมาเดี๋ยวเกียร์บูทนี้นิดหนึ่ง เกียร์บูทนี้นิดหนึ่งนะฮะ ตอนนี้นะครับเราก็ วางนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เสียปอนก็มาดูงานด้วยนะฮะ ทีนี้ ยังไม่พอใจใช่ไหม ไปเอามาที่จดไว้เมื่อกี้ นั่นอยู่ข้างบน เสียปอนนะครับมาดูแล้วนะฮะเขายังไม่พอใจนะฮะเขา อันนี้ก็ถือว่าประกอบไปก่อนประกอบไปก่อนนะครับ แต่ผมวางตำแหน่งนะครับของล้อของเพลาอะไรเรียบร้อย อันนี้ ขาเกียร์ไทเทน้ำเงิน ใช่ไหม แล้วก็อะไรอีกอ้าวนี่ แล้วก็น็อตโชค หลังไทเทใช่ไหมปอน ตัวนี้นะครับเขาจะเอาเป็นสีน้ำเงินนะฮะไทเทน้ำเงิน แล้วก็เพลาหลังนะครับไทเทสีน้ำเงินเขาจะเปลี่ยนใหม่นะฮะ แล้วก็แหวนรองเพลานะครับสีน้ำเงิน2ตัวซ้ายขวานะครับ ปอนเขาบอกว่ายังไม่สวยนะฮะแล้วก็ขาเกียร์นะครับเขามีโปรเจกต์ตั้งนานแล้วนะฮะเขาจะได้เข้ากับขาตั้งนะฮะ ทีนี้ เบิกค่าแรงหน่อยเสียปอน
เสียยังไม่มีตังค์ ออกไป
ปานใส่ท่อมาทีนี้
ต้องบอด
แต่ใส่สีน้ำเงินไปก็สวยนะเนี่ยเพราะว่ามันจะได้ตัดกันเนาะ
ครับ
สีน้ำเงินสีน้ำเงินแล้วก็แหวนมันตัดกันนี่มันสีดิบเกิน
ว่านี้สีดิบเกิน
แหวนนอกตัวหนึ่ง มาแกลบมาแกลบฮะ นี่เลยนะพอตอนนี้ได้บันดัได้ดอกที่ โซ่ตัดออก3ข้อนะฮะก็ถือว่าโอ้โห
เยอะอยู่
เยอะอยู่นะฮะ3ข้อนะครับตัดออก3ข้อย่นเยอะนะฮะระยะทางในการ วิ่งของโซ่ทีนี้ก็สั้นลงนะฮะ ทีนี้ ให้ช่างตาลเขาลองไป หายละหายละ ไป เรามาดูกันนะครับน้องๆนะฮะ
จักรกว่าเดิมครับ
ใช่ไหม
เอาดิ
ตาลสูบยางข้างหน้าให้นิดหนึ่งพอและข้างหลังนิดหนึ่ง ยางละนิดพอ หน้านิดหนึ่งหลังนิดหนึ่ง
เหลือโช้คชัยโย
ใช่แล้ว
ชัยโยต้องจัดตัว259เอ้ย295 295ตัวสั้นกว่า
ถอยหลังอีก
นิดหนึ่ง นิดหนึ่งยางมันแบนตั้งแต่วันก่อนแล้ว เจ้าของมันมัวไปซื้อไอ้นั้น ไอ้ พอ เจ้าของมัวไปซื้อค่าแรง ไปซื้อโค้กซื้ออะไรมั้ง ที่ลองดูดิอีกรอบ
เราไม่ได้จัดก็เรื่องแบบนี้หนูใส่แค่สองกับยกกับมือ แต่มันไม่ร้อนแล้วอ่ะพี่ จริงเหรอ มันไม่ร้อนแล้ว แบบไม่ร้อนซ้ายร้อนขวา
ช่างทีลองดูสิ ตัวเบาๆนะครับ
ขอทางหน่อยครับ
รวดนอตานะ มือมีมือโกคลานเต
ไม่กล้าขี่เลยแต่เราจากจริง
มาแล้วค่าแรงมาแบ่งกันกิน ได้อะไรมามั่ง
อันนี้ของแล้วก็
นี่
ไอ้น้ำโค้กพี่อ่ะ
น้ำโค้กพี่ตาล
ไม่ให้ นี่ค่าแรง
ไอ้นะครับนมเลย
ไม่
ไหน
ขนมไม่เกี่ยว
เอา
ว่าพี่นุ้ยใช้น้ำทำเหรอวะ
ขนมไม่เกี่ยว
พี่ทีนไม่ได้เอ้ยเอาถุงไว้ลูกเอาไว้ใส่ของ
ดีนะ
ปอนเองลองดูเร็วเขาลองกันคนละรอบแล้วไป
ต้องลองอัดเด็กฟังหน่อย ถ้าพี่ลองหน้าแหกโค้งแต่ตรงนี้เหรอวะ
เฮ้ยพี่เกี่ยว
ให้เอาก่อนดี
บรื้อ ตอนนี้ก็ร้อน
เจ้าของเขาก็จะลองแล้ว ว้ายิ้มเป้ยเลยเว้ย
ยิ้มไปจำแถวไง
พอแล้วนี่นั่งไงอ่ะ
เอาของอื่นแล้ว
นะ
ให้รถเก่าดิ
เยี่ยวนะใส่เกส
มาเถอะ เก็บขนมให้ปอหน่อยเป็นยังไงบ้าง ขอสัมภาษณ์หน่อยพูดมาตรงๆนี้ทำให้วันนี้
ยอด
ฮะดีไหม
ดี
ดีไหมครับ
ดีครับ
ทีนี้ไปเอาอาร์มเก่ามา นี่อยู่นี่ สวิงอาร์มตัวเก่า สวิงอาร์มตัวเก่าเดี๋ยวค่อยไปตอนเย็นไปพร้อมกันไหนเอามาดูดิ สวิงอาร์มตัวเก่านะครับแล้วก็เพลา หางปลา ซ้ายขวานะครับ นี่ค่อยพอเราค่อยไปตอนเย็นค่อยปิดร้านก่อน ปอน ซื้อน็อตนี้ให้ใหม่2ตัวใช่ไหมตาล แล้วก็เพลาโซนิกเพลาโซนิกตัวหนึ่ง แล้วก็แหวนด้วยแล้วก็บูทด้วย2ตัว
เดี๋ยวไม่พูดอะไรเดี๋ยวมันตายอยู่ตรงนี้แหละ
อย่างที่ตกลงกัน300 รวมค่าแรงฮะ
ผ่อนวันละร้อย ผ่อนวันละร้อย
ผ่อนวันละ100 <laughs> วันนี้วันอะไร วันนี้วันอังคาร พุธพฤหัสหมด300นี่ ค่าแรงรวมกับค่าไหลรวมเป็น300ไม่ได้อะไรเลยนะจ๊ะ
นี่ก็อะไรเนี่ย
มาเอามากินด้วย
เฮ้ยฟ้าผ่า
<laughs> ฟ้าแลบแป๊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 บเอารถเข้าบ้านเถอะฟ้าแลบละ มา
เมื่อกี้พรึบเลยนะสิ
สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ
เห็นไหมครับ
เห็น
โอ้ย